记得那个人就是他。我记得是你。他们还说昨天你和他睡到一张床上了。
ขาม
不是，我昨天晚上跟他睡。我没有，他们是这么说。
เรียกแล้วหยุดเลยนะ
你。
ฮะ นอนเถอะเที่ยงคืนแล้ว นี่มันเวลาดูหนังของอีแม่ <laughs> มันกวนเนาะ เออ บอกให้หยุดก็หยุด เออ หยุดเถอะ หยุดปั่นนะ นะนอนเถอะเนี่ย นอนได้แล้ว เที่ยงคืนแล้ว นี่มันเวลาดูหนังของอีแม่ ขามปั่นปั่นปั่นอีแม่ก็ เสียงหนวกหู อืม เออ นอนเฉยๆล่ะ นอนในบ้านได้แล้วไป อืม พรุ่งนี้ค่อยเล่นนะ รู้ป่ะ ฮะ พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ จะปั่นอะไรทั้งวันทั้งคืนนักหนา แม่หนวกหูเหลือเกิน อืม นอนซะนะ ถูถูเนี่ยนั่นน่ะ อืม อืม เออ บอกให้หยุดก็หยุด อืม คันเหรอ เออ นอนซะ นอนซะ เออ ไม่ต้องปั่นแล้วนะ แม่ดูหนังต่อแล้ว